สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับ BK Civil Engineer วิศวะส่องกล้อง วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งาน ปืนก๊อก ก๊อกเนี่ยนี้ที่อยู่ข้างหน้านะครับ เป็น ปืนที่ได้รับอนุญาตมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นี้ปืนกระบอกนี้ผมได้มาใช้งานสักพักหนึ่งแล้วแหละ นี้เลยจะมา บอกเล่าประสบการณ์ การใช้งานและก็การแต่ง ปืนเบื้องต้น ว่าอันนี้ผมเอามาใช้เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็ใช้ในทาง กีฬานะครับ ไว้ ยิงเป้าเฝ้าบ้านนั่นเอง อันนี้จะเป็นก๊อกตัวไหนใช่ไหมครับ อันนี้ นี่พระเอกของเรา ก๊อกสิบเก้า gen ห้า อันนี้จะเป็นตัว ยู เอส เอ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ผมอาจจะไม่แม่นศัพท์ทางเทคนิค สักเท่าไหร่ก็ขอพูดกันแบบบ้านๆสบายๆแล้วกัน ปืนกระบอกนี้เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ถอดแมกกาซีนอันนี้จะเป็นลูกดัมมี่นะครับ นี้ ในรังเพลิงไม่มีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีแมกกาซีน ลั่นไกในทิศทางที่ปลอดภัย อ่า นี้จะเป็นปืนก๊อกสิบเก้า gen ห้า อันนี้เบื้องต้นก็คือผมได้ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ ส่วนมากก็เอายิงเป้า ในสนาม กระบอกนี้เพิ่งได้มาไม่นาน เพิ่ง ยิงลูกไปแค่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้านัดเอง ก็เบื้องต้นก็ดูภายนอกพี่ๆหลายๆช่องอาจจะรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ ลองไปหาดู รายละเอียดจากพี่ๆที่เขารีวิวไว้ก่อน นี่ผมมาบอกเล่าประสบการณ์แล้วกัน ปืนกระบอกนี้ได้ทำอะไรไปบ้างก็คือ จะมีเปลี่ยนชุด สปริงลดน้ำหนัก นี้จะเป็นของ ZEV นะครับ ก็มีที่เปลี่ยนไปก็คือสปริงเข็มแทงชนวน สปริงสมอลบเข็ม แต่ว่าสปริงคืนไกจะใช้ของเดิมอยู่นะครับ แล้วก็จะมี สมอแต่งที่เป็นสมอลบเหลี่ยม แล้วก็จะมีชุดสะพานไก จากค่าย Trigger Custom สมอล็อกเข็มกับสะพานไกจะเป็นของค่ายนี้ จากการที่ได้ลองใช้งานเบื้องต้นก็คือ โอเคราบรื่นดี ดีกว่า ของเดิมใช้งานว่าดีกว่าไม่ได้คือใช้งานง่ายกว่าของเดิมแล้วกัน ก็คือภายในก็ที่ทำไปบ้างก็คือจะมีขัดมัน เข็มแทงชนวน แล้วขัดมันพวกชิ้นส่วนภายในให้มัน ไหลลื่น smooth ขึ้น ก็ มาดูภายในแล้วกัน อันนี้ยังปืนใหม่เลยครับ ก็จะแข็งๆหน่อย อันนี้ อันนี้ปืนเพิ่งล้างมาครับ น้ำมันอาจจะเยิ้มสักหน่อย เดี๋ยวก่อนเก็บผมจะเช็ดอีกรอบหนึ่ง อ่า นี้จะเป็นสมอ อ่า สมอ สมอลบเข็มแต่งนะครับ นี่จะมีการลบเหลี่ยม ลบมุม แล้วก็ ขัดเงาให้มัน ลื่นขึ้น เวลาเราเดินไกล อันนี้ก็มาประกอบกับ สะพานไกแต่งจาก Trigger Custom นะครับ ก็จะมีการปาด ปาดมุม ตัวยก ยกสมอเข็ม ล็อก ยกสมอล็อกเข็ม ก็กัดปัดเงา ปัดมัน พวกชุดระบบต่างๆ ให้มันได้ไหลลื่นขึ้น อันนี้จะเป็นยังเดิมๆครับ มีแค่เปลี่ยนข้างในนี้ก็จะมีแค่สปริง เข็มแทงชนวนกับสปริงสมอของ ZEV นี่จะเป็น ไกล็อตเดิม อย่างอื่นก็ยังเดิมๆครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้แต่งอะไร เพราะว่า ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ หา หาจุดที่ชอบ ก็จะมา วัดน้ำหนักไกให้ดูเลยแล้วกันว่า หลังจากที่ได้ลองใช้ งานเปลี่ยนชุดสปริง ZEV สะพานไกสมอของ Trigger Custom ไป น้ำหนักไกจะได้ประมาณเท่าไหร่ เพื่อเป็นแนวทางให้ พี่ๆที่ว่า กำลังสนใจอยากจะลองเปลี่ยน เจ้า สะพานไกกับพวกสปริงระบบภายใน นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ลูกดัมมี่เข้าไปนะครับ ได้เบื้องต้นได้ถนอมเข็มแทงชนวน อ่า นี่เป็นลูกดัมมี่เข้าไปข้างในนะครับ นี่จะพาไปวัดน้ำหนักไกเลยแล้วกัน อาจจะไม่ค่อยคล่องนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ มารีวิวเรื่องนี้บ่อยเท่าไหร่ นี่ขออนุญาตวัดไกก่อนนะครับ นี่จะเป็น วัดกลางไกก่อน อ่ากลางไกตัวนี้จะได้อยู่ประมาณ สามปอนด์สามปอนด์ครึ่ง ขอวัดอีกรอบแล้วกัน นี่วัดกลางไกก่อนนะครับ อ่า นี้ลงมาหน่อยนึง สามปอนด์หน่อยๆ อ่า นี่สามปอนด์ครึ่งก็ตีเฉลี่ยสักประมาณสามปอนด์ครึ่ง อันนี้วัดกลางไก เดี๋ยวขอวัดปลายไกสัก สามรอบเพื่อได้เป็นค่าเฉลี่ย นี่วัดปลายไกนะครับ ถ้าวัดปลายไกชุดนี้จะได้อยู่สองปอนด์ หน่อยๆ นี่วัดปลายไกนะครับ อาจจะลื่นนิดนึง อ่า นี่ขึ้นมา สองปอนด์ครึ่ง อีกรอบนะครับ อ่า สองปอนด์ครึ่งก็ตีซะว่าสองปอนด์ครึ่ง อันนี้เปลี่ยนชุดสปริง สปริงเข็มแทงชนวนของ ZEV สปริงสมอ แล้วก็มี ชุดสะพานไกกับสมอ ลบเหลี่ยม ไอ้สมอลบเข็มแต่งที่ว่าลบลบเหลี่ยมของ ค่าย Trigger Custom ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ กลางไกก็ประมาณสามปอนด์ครึ่ง ปลายไกก็ประมาณสองปอนด์ครึ่ง ถามว่าใช้งาน โอเคไหมก็ สำหรับผมผมว่าโอเคครับ ใช้ยิงเป้าเฝ้าบ้าน น้ำหนักไกก็ไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไป ทำให้ใช้งานง่าย ไม่ไม่ไม่หนักเหมือนตอนแรกๆ ตัวนี้มาตอนแรกๆ อ่าวัดน้ำหนักไกได้ประมาณห้าปอนด์ครึ่ง ห้าจุดห้า ห้าจุดหก ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนั้นผมผมไม่ได้ทำคลิปถ่ายไว้ ก็คือ มาเล่าประสบการณ์ถามว่ามัน โอเคไหมไว้สำหรับ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินไว้สำหรับ สถานการณ์การกีฬายิงเป้า มัน จากที่ได้ลองใช้ก็โอเคนะครับ ถือว่าแต่ว่าก็จะมีอยู่นิดนึง อันนี้เวลาสำหรับผมในความคิดตัว เวลาเหนี่ยวไก จังหวะเดินไกมันยังมีอาการสะดุดอยู่นิดๆ เหมือนอาการวืด เนี่ยนะครับ จะเป็นจังหวะเนี้ย เนี่ยจังหวะนี้จะเหมือนสะดุดอยู่นิดนึง แล้วก็ ค่อยๆเดินต่อ ถามว่ามัน โอเคไหมก็ถามถือว่ายังโอเคอยู่ครับ แล้วก็อันนี้มาดู reset นี่ปืนโทษนะครับ ปืนยังใหม่มันก็จะแข็งนิดหน่อย นี่ ระยะ reset อันนี้ระยะ ลั่นไก ก็ เผื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆที่สนใจ อยากจะ ลองแต่งดูก็อย่างที่วัดน้ำหนักให้ดูครับ ประมาณ กลางไกก็ประมาณสามปอนด์ครึ่งปลายไกประมาณสองปอนด์ครึ่ง ไม่หนักไปไม่เบาไกลไม่ไม่เบาไป ใช้งานได้ง่าย เอาไว้ยิงเป้าเฝ้าบ้าน ผมว่าเหมาะนะครับปืนก๊อก ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่าย ไม่ยุ่งยาก ก็ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะลองเปลี่ยน ตัวนี้ นี่ ชุดไกเทพของเขา ทิมมี่ Trigger นะครับ นี่จะเป็น ทิมมี่ Trigger ของ Gen ห้า อันนี้ที่เห็นนี่คือจะเป็น housing แต่งครับของ ของร้านร้านหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาแนะนำคลิปหน้าแล้วกัน ก็คลิปนี้เบื้องต้นก็จะมาแนะนำเล่าประสบการณ์ประมาณนี้ เผื่อพี่ๆท่านใดกำลังตัดสินใจอยากจะลองแต่งดู ก็ ลองดูครับไม่เสียหาย มันอยู่ที่ความชอบของเรา ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ อยู่อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลล้วนๆเลย บอกแบบนี้ดีกว่า <laughs> เพราะว่าจะให้บอกว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี มันก็บอกไม่ได้ครับ มันอยู่ที่ความชอบ เหมือนผมว่าอันนี้ดี แต่พอลองดูแล้วอาจจะยังไม่ชอบ ก็ต้อง ค่อยๆปรับแต่งนะครับ เอาที่สะดวก ก็คือเราพร้อมอันไหนแล้วก็ค่อยๆทำไป ก็เบื้องต้นก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว มีพี่ๆอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกัน เดี๋ยวผมมีโอกาสว่างๆมาทำคลิป ตอบให้อีกทีนึง เดี๋ยวคลิปหน้าเรา ค่อยมาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ